ซึ่งในใจก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับว่าอินโดจะชนะได้เพราะว่าโหทดเวลาตั้งเดี๋ยวระดับเกาหลีใต้นี่ดีกรีรองแชมป์เก่าด้วยตีเสมอได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นั่งอึ้งคาหน้าจอแล้วก็ร้องเฮ้ย เฮ้ยเกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนะอึ้งไปเลยจริงๆนะครับบางคนบอกว่าไปอ่านในคอมเมนต์นะเอาโค้ชมาคุมทีละนัดเลยก็ได้ <laughs> ว่าไปนั่นเลยนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังศึกชิงแชมป์เอเชีย U17 กันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าโลกไม่สงบแล้วครับคุณผู้ชมนะครับไทยอยู่ยากแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่ช้างศึกของเรานะน้องๆนะครับแพ้กับอุซเบย์ไป1-4นะครับ ซึ่งนะครับสองชาติเพื่อนบ้านครับคู่ปรับของเรานะครับ อินโดนีเซียนะครับทำซุปเปอร์ช็อคนะครับสะเทือนสนั่นสะท้านนะครับทวีปเขย่าทวีปเขยื่อนนะพอแล้ว นะก็ สามารถน็อกนะครับล้มเกาหลีใต้นะครับยอดทีมระดับท็อปของทวีปเอเชียไปได้1-0นั่นเองครับคุณผู้ชมครับโหเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดครับคุณผู้ชมนะฮะ เหลือจะเชื่อจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ปรับของเรานะครับก็คือเวียดนามนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับยันเสมอออสเตรเลียได้1-1ครับ ทีมชาติไทยของเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะครับแม่สองเพื่อนบ้านเราฟอร์มดีจริงๆนะครับในการประเดิมสนามเกมแรกศึกแชมป์เอเชีย U17 นั่นเองนะฮะ ใครได้ดูบ้างครับคุณผู้ชมครับเกมนี้เขาถ่ายทอดสดที่ช่อง BG Sport ด้วยนะฮะทั้ง2คู่เลยนะครับแต่ผมขอพูดถึงคู่อินโดกับเกาหลีใต้ละกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าดูเต็มๆแค่คู่นี้คู่เดียวนะครับเพราะว่าอีกคู่หนึ่งผมไม่ได้ดูเลยนะฮะสำหรับเวียดนามกับออสซี่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าชื่นชมอย่างมากนะอันนี้ยอมรับตามตรงเลยนะครับสำหรับอินโดนีเซียนะคุณผู้ชมฮะ พวกเขาเองก็เล่นแบบใจสู้มากนะครับเรื่องตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับในเรื่องของ passion ฟุตบอลนะครับทีแรกเนี่ยผมมองว่ายังไงยังไงก็ไม่รอดหรอกนะครับเพราะว่าเกาหลีใต้เองก็จัดเต็มนะครับแล้วก็เป็นเกมนัดแรกที่ต้องการ3คะแนนเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับมันเหมือนนัดชิงทุกนัดเลยนะครับนะฮะ3คะแนนมันโอกาสที่จะเข้ารอบสูงมากเลยนะครับคือเกาหลีใต้เองก็บุกทุกทิศทุกทางนะครับคุณผู้ชมฮะเกมรับของอินโดนี่ก็งอนแง่นงอนแง่นนะครับแต่พวกเขาเองก็ช่วยกันไว้ได้นะฮะช่วยไว้ได้อย่างดีเลยนะครับนะฮะแต่ว่าเกมรุกแม้ว่าดูจะไม่ค่อยมีทรงอะไรเท่าไหร่นะครับถ้ามองกันจริงๆนะครับผ่านไปครึ่งแรกก็เสมอ0-0ผมก็มองว่ายังไงเสียนะครับเกาหลีใต้ยังไงก็คือเกาหลีใต้นะครับเดี๋ยวก็เอาได้นะครับผมก็มองว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมที่นั่งดูเกมก็น่าจะคิดเหมือนผมแหละนะครับว่าเอ๊ะไม่รอดหรอกอินโดยังไงเดี๋ยวก็โดนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อินโดเองเขาก็เล่นแบบอดทนมากนะครับเล่นแบบรอจังหวะนะครับพอเกาหลีใต้พลาดขึ้นมาเนี่ยเขารอเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเขารอจังหวะแบบนี้อยู่แต่ว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยเกาหลีใต้เองก็พยายามปิดช่องโหว่ตรงนี้ไว้นะครับคือจะให้ไปตั้งเกมบุกสู้สำหรับอินโดก็คงจะไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะว่าเกรดบอลมันก็ต่างกันต้องยอมรับตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่า U17 นี่ไม่มีตัวโอนนะต้องบอกตรงนั้นเลยนะครับไม่เหมือนกับชุดใหญ่นะครับทรงมันก็ดูจะไม่ค่อยเป็นเกมอะไรเท่าไหร่นะฮะทำไปทำมาก็เริ่มเอ๊ะแล้วนะครับเพราะว่าเวลามันก็เริ่มง่วนมาทุกขณะทุกขณะนะครับเกาหลีใต้เองก็ยังยิงไม่ได้นะครับ แล้วดูเหมือนว่านักเตะเองก็เริ่มจะท้อแล้วนะครับ ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับยิงทิ้งยิงขว้างไปเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับดูจะไม่ค่อยเน้นเลยนะครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เรื่องช็อกมาเกิดขึ้นนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับอินโดมาได้จุดโทษจังหวะที่แนวรับของเกาหลีใต้ไปทำแฮนด์บอลนะครับทีแรกผมก็อ่านว่าคนยิงจุดโทษเนี่ยยิงไม่เข้าแน่นอนเพราะว่าผมตาหน้าไว้ก่อนเลยเพราะว่านักบอลอาเซียนเนี่ยใจปลาซิวนะครับนะฮะพอพยายามเจอกับสถานการณ์กดดันทีไรนะครับแบบชี้เป็นชี้ตายแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จริงๆครับยิงไม่เข้าจริงๆแต่เขาไวพอนะที่จะตามไปซ้ำแล้วก็เข้าไปนะครับนะลูกนั้นนะครับก็เป็นประตูนำนะครับ ซึ่งในใจก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับว่าอินโดจะชนะได้เพราะว่าโหทดเวลาตั้ง 7-8 นาทีนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวระดับเกาหลีใต้นี่ดีกรีรองแชมป์เก่าด้วยตีเสมอได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายครับเกาหลีใต้เอาไม่ลงครับคุณผู้ชมครับจบเกมอินโดชนะไป1-0ผมเนี่ยนั่งอึ้งคาหน้าจอแล้วก็ร้องเฮ้ย เฮ้ยเกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนะอึ้งไปเลยจริงๆนะครับก็ถ้าขอ acting แบบเวอร์ๆหน่อยก็เขาเรียกว่าขนลุกซู่ครับคุณผู้ชม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ ก็อินโดล้มยักษ์ครับเหลือเชื่อเลยครับเกมนี้นะครับสุดจัดจริงๆนะครับนะฮะแล้ว และยิ่งย้อนกลับมาดูเรานะครับแพ้กับอุซเบกิสถานแบบหมดสภาพนะครับก็ทำให้โอ้โหในคอมเมนต์นี่เดือดทันทีนะครับในโลกโซเชียลนะฮะคนไทยหัวใจจาการ์ตานี่ออกมาสับกันใหญ่เลยนะครับสำหรับบอลไทยที่โดนนำไปเปรียบเทียบกับทั้งอินโดแล้วก็เวียดนามนั่นเองนะฮะที่ในเกมนี้เขามีแต้มติดมือนะครับนะฮะซึ่งก็เป็นฝั่งเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับนะฮะอย่างที่เรารู้กันว่าพวกเขาไปแข่งที่ไหนที่ไรเราก็ตามแช่งตามเชียร์อะไรไปตลอดนั่นเองครับนะฮะก็นี่เขาล้มทีมระดับท็อปของเอเชียเลยนะฮะสำหรับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับนะฮะก็ถือว่าสุดๆจริงๆนะครับมันก็เป็นจังหวะนรกด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่ เราเองก็แพ้นะครับแต่ว่าทั้งอินโดแล้วก็เวียดนามนะครับเก็บแต้มได้นะครับก็ ทำใจนิดนึงครับช่วงนี้สำหรับแฟนๆทีมชาติไทยนะฮะก็ทำเป็นเล่นไปนะครับนี่นะฮะอินโดนี่มีโอกาสที่จะไปบอลโลกแล้วนะครับนะฮะ ในชุด U17 นี้นะครับถ้าเก็บได้อีกหนึ่งเกมเกมหน้านี่โอ้โหบอกได้เลยว่าถ้าเราตกรอบไปก่อนเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่า <laughs> จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยนั่นเองนะอินโดจะทำได้หรือเปล่ารอดูนะครับโอ้โหถ้าเขาสร้างตำนานสนั่นเอเชียจริงๆนะครับกับแมตช์แรกที่ปราบเกาหลีใต้ได้ด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือเบื้องหลังเกม U17 ชิงแชมป์เอเชียนะครับกลับมาที่บ้านเรากันหน่อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมีข่าวรุ่นเกิดขึ้นนะครับนะฮะก็คือนะครับ BG ปทุมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ประกาศยังไม่ประกาศสินะครับต้องบอกว่าแยกทางกับทางโค้ชแอนโทนีฮัสซันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามข่าวที่ออกมาตามสื่อบอลไทยนะคุณผู้ชมนะครับก็เข้ามาคุมทีม6 กุมภานะครับออก4 เมษาก็ประมาณร่วมๆจะ2 เดือนเท่านั้นเองนะฮะ มาไวไปไวนี่มาเที่ยวหรือเปล่าเนี่ยนะฮะมาพักร้อนเปล่า ไวเหลือเกินนะครับ โดยรายงานระบุว่าทางแอนโทนีเองเนี่ยเป็นฝ่ายขอลาออกจากตำแหน่งเองนะฮะแล้วก็เจ้าตัวเองก็ไม่ได้มาคุมซ้อมและในวันที่4 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นกำหนดการที่ทางทีมเนี่ยให้กลับมาฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมทีมในเกมต่อไปนะฮะปรากฏว่าเจ้าตัวนะครับไม่ได้มาปรากฏตัวที่สนามฝึกซ้อมนะครับนะฮะ ก็น่าจะอำลาไปเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะครับฝากผลงานกับ BG ไว้นะครับสำหรับแอนโทนีนะฮะ12 เกมนะครับสโมสรอาเซียน2นัดไทยลีก6นัดแล้วก็สิงคโปร์ครับอีก3นัดนะครับแล้วก็ลีกคัพอีก1นัดนะฮะชนะ7เสมอ3แพ้2แพ้2นัดเนี่ยก็คือแพ้กับบุรีรัมย์ทั้ง2นัดเลยนะครับโอ้โหนี่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่โดนกดดันแล้วก็ลาออกไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับสาเหตุตรงนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็แอบไปส่องคอมเมนต์แฟน BG โอ้โหส่ายหน้ากันเลยนะครับงานนี้นะครับไม่เห็นด้วยเลยนะครับนะสำหรับแฟนๆ BG นะครับในคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับก็คือเนี่ยแฟนๆ BG หลังๆเนี่ยเขาเองก็ใจเย็นมากขึ้นแล้วก็เข้าใจทุกอย่างกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะวันนี้นะสำหรับ BG นะครับหลายๆคนก็บอกว่าควรให้เวลามากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในส่วนลึกเองผมไม่รู้สาเหตุนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่แท้จริงเนี่ยที่แยกทางกันเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะครับแต่ยังไงแล้วเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่พ้นครับฝ่ายบริหารก็รับผิดชอบไปเต็มๆสำหรับเรื่องนี้นะครับนะฮะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะโดนด่านั่นเองนะฮะ เพราะว่า BG เนี่ยโอ้โหรวมๆแล้วเนี่ยปีนี้ใช้โค้ชไป4คนแล้วนะครับ มีใครบ้างล่ะโค้ชเทกุโค้ชงวนโค้ชบอยแล้วก็โค้ชแอนโทนีล่าสุดนะฮะโอ้โห ไปมานี่จะใช้โค้ช5คนในปีเดียวเลยครับเนี่ยโหสุดจริงๆครับทีมนี้นะฮะบางคนบอกว่าไปอ่านในคอมเมนต์นะเอาโค้ชมาคุมทีละนัดเลยก็ได้ <laughs> ว่าไปนั่นเลยนะฮะมีบางรายครับผมไปอ่านเจอในคอมเมนต์มานะครับมาคอมเมนต์บอกว่าจะขอไม่เข้าสนามเลยนะครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะครับนะฮะ ผมขอเซ็นเซอร์ชื่อหน่อยละกันนะครับนะโดยคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าถ้าปลดแล้วก็มีประกาศออกมาจากสโมสรเป็นทางการเนี่ยจะของดเข้าสนามครับจากตั๋วปีเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมเลยนั่นแหละนะครับ ที่ประกาศออกมาแล้วว่าถ้าทำอีรอบนี้เนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆนะครับกับสโมสรที่นะฮะใช้อารมณ์นำพาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่จะแยกทางกับโค้ชแอนโทนีนะครับทั้งที่เขาเองก็ทำผลงานได้โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับก็ตรงนี้แฟน BG ไม่พอใจจริงๆนะครับก็ไม่เห็นด้วยจริงๆกับเรื่องนี้นะครับนะฮะก็รับไปเต็มๆครับทีมฝ่ายบริหารนะครับไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไรเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ที่ประกาศแยกทางกับโค้ชแอนโทนีฮัตสันนั่นเองครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ